คุณพรีมนะคะ น้องพรีมเรียกน้องพรีมก็ได้เนาะ
นะคะน้องพิมก็ได้ค่ะ
ก็ อันนี้คือเสื้อผ้าที่ใส่โดยปกติเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นเสื้อตัวใหญ่ๆเป็นเสื้อ oversize มาหาเสื้อที่มันแบบปิดสรีระตัวเอง เพราะว่าแบบไม่ค่อยมั่นใจด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ก็คืออยากจะปรับลุค
ใช่ค่ะ
ไหม พรีมอยากได้เสื้อ blazer ใส่ไปทำงาน เวลาที่จะใส่ blazer ให้ดูดีอะอันดับแรกเลยคือขากางเกงต้องพอดีจำให้ดีเลยบางคนใส่ blazer ดูแต่ blazer แต่ขากางเกงยาวเฟื้อยแล้วก็รองเท้า คือบางทีแบบใส่ส้นแบนด้วย แล้วขากางเกงกองด้วย blazer จะสวยขนาดไหนก็แล้วแต่นะ จะแพงขนาดไหนก็แล้วแต่ ก็จะทำให้ลุคของคุณดูไม่ดีเลย คุณดูจากผู้ชายได้เลยใส่ชุดสูทอะสูทพอดีตัว สูทสวยพอดีเป๊ะ แต่ขากางเกงอะกองอยู่ตรงรองเท้าอะบุคลิกไม่ดีเลยนะ เพราะฉะนั้นคุณจะใส่ blazer ให้สวย ปลายขากางเกงต้องยาวกำลังดี แบบนี้กำลังดี อันดับที่ 2 คือถลกแขนเสื้อนิดนึงสำหรับผู้หญิงนะ สมมติไปประชุม Presentation Present งาน เข้าประชุม ถ้าคุณไม่มีที่ใส่รัดแขนนะ คุณใช้หนังยางสีเข้มแบบนี้ได้เลย ไม่เทอะทะไม่อึดอัด เคยรู้ไหมว่าต้องทำอย่างนี้ได้
ไม่เคยค่ะ
เออมาอีกข้างหนึ่งเนี่ยเห็นไหมแค่นี้เอง อันดับแรกคือปลายขากางเกงต้องพอดี ไม่ลากกับพื้นไม่กองเกินไป อันดับที่ 2 คือแขนเสื้อเปิดโชว์เนื้อตรงนี้นิดนึง
ค่ะ อ๋อ
จริงๆ ข้อที่ 3 ขออันนี้ด้วย ข้างในอ่ะเสื้อข้างในอ่ะก็ต้องเป็นเสื้อที่คุณภาพดีด้วยเนาะบางคนใส่เสื้อข้างในแบบคุณภาพไม่ดีคุณภาพไม่ดีอ่ะมันทำให้ดูราคาถูก ข้อที่ 4 คือเข็มขัด สมมติถ้าคุณอยากจะไปประชุมไปสมัครงาน สมัครวีซ่าลุคเนี้ยรอดได้หมดเลย
ได้
มันทำให้เขาเรียกว่าลุคดู smart smart คืออะไร smart ภาษาไทยแปลว่าเก่งใช่ไหมฉลาด smart ในทางแต่งตัวแปลว่าสุภาพเรียบร้อย อันเนี้ยลุคแบบเนี้ยสุภาพเรียบร้อยอ่ะดูสิ สวยอ่ะเออใส่เข็มขัดอยากจะเอารูปตอนแรกเนี่ยชุดแรกกับตอนนี้มาเนาะ
ตอนแรก ชุดที่เป็น oversize
เออดูสิทุกคน
โอ้สวยเลยค่ะ
สวยไหม
ใช่
เออมั่นใจไหมหันหลังสิ เนี่ยแล้วมันเป็นลุคที่สามารถใส่ได้ทุกวัยนะ คุณอายุน้อยอายุเยอะใส่ได้หมด คือเป็นสไตล์การแต่งตัว smart casual look
ค่ะ
อันนี้น่าจะเป็น business casual look
ก็คือใส่ไปออกงานได้
ใส่ได้ หรือถ้าคุณจะเปลี่ยนเสื้อข้างในเป็นสีอ่อนก็ได้เนี่ยลุคแบบเนี้ยฝรั่งอะไม่ว่าเขาจะวัยเท่าไหร่เขาก็จะใส่นะ
กางเกงสวย
เป็นแบบลุคที่มันดู smart อะ